โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ morning good morning
Good morning หน้ายืมไหมอย่าถ่ายพี่ใกล้มากน่าจะยืมได้อยู่เนาะ
ไม่เนื้อ ยังสวยคือเก่า
ไอ้เต้าไอ้ตัวนั้นมันเหมือนของเขาเลยอ่ะนี่ไอ้ไอ้ที่มันเป็นหัวแบบนั้นน่ะ
ตัวไหนนี่เหรอ สีชมพู ลิง ใส่ข้าวสียางเอาสอดออกใส่
รถอยู่ทางไหน
โอ้ยพูดได้นั่น
เอาคือถีบกัน ไม่หยือค่ะ ไม่หยือค่ะ หน้าไม่หยือค่ะ หน้าไม่หยือค่ะ
<laughs>
นักเลงหนาหันวะเนี่ย
พี่นั่นล่ะ คือแลนมาเถอะที่เขาอยู่นี่แลนมาตั้งพี่เออ เอาผู้ผู้ใดแต่งอันวัดขอดวะไปได้ไหมนี่
นี่ไม่น่าปัดคิวครับไม่น่าปัดคิวกองเครื่องสำอางนี่เนี่ยปัดคิว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ฟังไปก่อนหนูหนู
ว่าบ่ฮู้ว่าอิหยังเขาจริงแต่ว่า
ปาสปอเล่นกีตาร์
อันเนี้ย
อ๋ออาจารย์นักดนตรีวันนี้
อะไรเหนือ
ป้าดอาจารย์
อะไรเหนืออะไรเหนือ
นักดนตรีสาวน้อยไหม
ต่อกินคิวเหรอ
เขาคิดคิว
ไม่คิดว่านักดนตรีสาวน้อยจะมาถึงยุคนี้แล้วนะฮะ
ว่า
ไม่ใช่
เดี๋ยวแนวปัดคิวแล้วไปยังไงบ่เนี่ย
โอ้ยเฮียปัดคิว
เชื่อไหม เชื่อไหมมันอยู่เวทีมันทักมาอยู่ใส่กูความแล้วว่าสัตว์
เอาอันนี้ฝีมือผู้ใดเกาะ
นี่เด้
อ๋อ นี่วะ
โอ้นี่เตี๋ยวเขาอ่านเปลี่ยนไปเปลี่ย้นไปน่ะแม่นอย่างนี้แต่เสียงข้างล่าง
โอ
เออ
เขาตีอันนี้คือช่างแต่งหน้า
ในชุดน่ะชุดเป็นชุดหยัง
ไปสิ
บอกคือ
ฮะ
ชุดหยัง
อีเขีย
หน้าดิ
เดี๋ยวหันหลังหันหลังก่อนหันหลังก่อน
ฮะ
ชุดอีแค่
เจ๊
โอ้
แตกดักแตกไอ้ชีเด้
ฮาวโพดฮาเล่นฮาวโพด
แขกหูด่างไง
แลบลิ้นสิอีแค่จะไหนมีลิ้นบอแมนมันน้องแค่ตัวเนี่ย
แม่แม่นถือแข้งแม่นถือกระแทงถือถือกระแทงมันถือกระท้อง
อ๋อ
ถือกระท้องแท่งเออ
คือใกล้แท่งท้องละ
คือยังแค่
ฮะถือกระท้องแท่งถ้าใส่หองอยู่หมองเอวเขาแทงจุ๊บโอ้โหมีแหงยาวเลยน้ำเสียเลยโอ้บอเบียดบอเบียด
เอาโอเค
ไก่ช่องเขาแท้ทางนี้นี่
เอาเต้นสินะ เด้ เต้นเด้อเต้นเต้นให้ฟังเด้อเราเป็นไอ้
ฮะ
แม่น่ะ
เนี่ยอ๋ออ๋อก็เป็นตาฮักแค่ไอ้าย
ปะกิดออกแล้วได้แล้ว
เด้อ
คือพ่อเพลงนั่นแหมมีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้า
ตาย
มีมีแพนด้า
แต่ละมือแต่ละเนาะ
ตึ๊ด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 
แต่ว่าก็คิดแต่ว่าซ้ำที่แต่งได้คิดอยู่สามสี่มือหมดเด้อคิดว่านึกแต่งแต่งดีบ่ดีเนาะแต่งแต่งบ่น้อยแล้วคือจวนเด้
อ่า
แต่บ่ฮู้ว่ามื้อนี้อิหยังเขาสิงโดยโดยโดยลมหนาวเลยล่ะถือถือลมหนาวเลยห่าว
อืม
นี่ถือลมหนาว
ทักมา
บ่ต้องอาบน้ำเด้อ
ฮะ
อยู่ใส่
บ่ต้องอาบน้ำมื้อแรงใส่
ลาปะ
ฮะ
นานี่ละ
ว่าปกติก็บ่ได้อาบเดือดง่าย
ปกติบ่ได้อาบอยู่แล้ว
เขาจะของ
บ่บ่มันกันหลายอยู่นี่สามคนนี่มุ้ยคนที่อาบไอ้เอกก็บ่อาบ
เอาไอ้ายเสื้อบ่มือนั่นลาเห็นอยู่หน้ารถไหมลาเอิ้นไอ้ายไปอาบน้ำไหม
สวัสดีครับ
หนีเขารถมาสั่นเนี่ยเนี่ยหนีเขารถ
บ่ จะหวยว่าทีนี้เขาลดขึ้นหยัง
เมื่อสัคัน
ยัง
คิดสู้เปียกซับแจ๊ะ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 เถอะแม่
เป็นอากาศแบบมื้อนี้
เขาไปเอา
ถอดเสือต้องคือคือแม่ถอดถอดเสือแล้วที่ที่สู้เปียกซับแม่
เขาอาจจะ
แล้วก็เสียตูปุ๊บเลย
เขาอาจจะไปเอาสบู่
เหมือนอันนั้นเลยอะ
ยาสีฟันก็ได้
เออ
ไอ้ไอ้
อ่ะอ่ะ
หาทางทางพอไป
สวัสดีครับ
อ๋อครับผมครับผมนี่แหละ
เรื่องยังละบะพี่นา
อันนี้ก็เป็นฐานห้าง
ปะกิดออก
อันนี้แนวอยู่ในฐานห้าง
ปาดมึงเนาะ
ข้าก็ทานห้างเหมือนกัน
อืมบ่
แนวอยู่ในฐานห้างตัวนี้
เออ
ทราบว่าทราบว่าเออ
เจียมแดงดึงเจียมแดงดึงเจอใส่เปร
หาเหล็กก่อนหาเหล็กก่อนไอ้นี่หาเหล็กก่อน
ฮะ อะไร
โอ้หาเลยไอ้ไอ้ไอ้เอกบอกเอกเดียว
โอ้ยน่ะอยู่ในอยู่ในหน้าผากมัน
บอกบอกเลขได้ยังไง
ถ้าดูค่อยถ้าดูค่อยถือเด้อ
นั่นเก้านั่นน่ะ นั่นแม่เก้าในหน้าผากมันน่ะแม่
ถือแม่ถือแม่มันกินเบิดนี่
ได้เลขอย่างไง
อยู่ในหน้าผากอยู่ในหน้าผาก
ไอ
เฮ้ยมือนี่ได้เนาะ
อะไรกัน
นี่ละในหน้าผากในหน้าผาก
เลขอย่าง
บ้ามันคือตอนมีหนวดอีกแล้วมีหนวดหนวดมาแมว
ได้ไป
แมวน้ำบ่
มากับมาโลด
นี่ดินี่ดิ
แค่และวินดู
มันคือเมล
แค่และวินเนี่ยแค่ว่ามีลิ้นคันมีลิ้นนี่น้องแค่
แล้วลิ้นมั้งแล้วลิ้นมั้ง
ไม่ใช่
อีหยังนี่อีหยังคุณต้องการอะไรจากผมเนี่ย
ปะกิดออกแล้ว
คือทุกอย่าง
อันนั้นก็เสียงหัวมัน
แต่ละคนเอา
ก็แล้วแต่เดียเนาะ
มัน
ฝาก
ก็เรียกว่าอะไรอ่ะ
ฝากฝากฝากถึงอ่าพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับเด้อแต่ทุกช่องละถ้าอยากให้แต่งตัวแบบนี้อีกขอโอ้ยขอมาไล่หนำใจในกระไดครับผม
มาเลยครับ
เอาเหรียญเอาเหรียญเอาเหรียญให้กูไปอมกันไป
เอาลูกอมกันลูก
ลูกอมลูกอมโอ้ยบออยากอยากได้อยากได้อันนี้ไหม
คืออยากเป็นพระเอกปะ
ฮะ
คืออยากเป็นพระเอก
อุ้ยเบิ่งสภาพไผเสียว
คือยืนเสียนเนาะอีก
ฮะ
ยืนเสียงเอก
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มันบอได้
ไม่ได้หมอสมนี่หรอก
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตกลับรถกันนะครับจ๊ะเอ๋
ลิงเอ้ยตัวนี้คือน่ารักค่ะลิงตัวนี้
อันนี้ของขวัญ
ฮะ
อันนี้ของน้องขวัญอันนี้ของผม
เอ้ย น่ารักจัง
มันคือเจ้าของอีหลีเนาะนี่แหม่
อันนี้เออแต่ทำไมอันนี้เหมือนตัวเองจังเลยอะ
ผมฟูๆเป็นวะ
เอาไปใส่รถนั่นเลย
และหน้าก็เหมือนกันด้วย
จริงๆแบบอันนี้ก็เหมือนเจ้าของนี่
เออ
อันนี้ก็คือยังเจ้าของเลยนี่ <laughs> ป่ะ
ส้มปองเนี่ยเหมือนเต่านะ
ขับรถ หาแม่ มันมาเอาของมันไปเตะเอ้ยยังไงนะเอามาใส่ข้างนี้
โอ้ย
นี่นี่นี่เอานิ้วใส่แขนข้างนี้
อันนี้หางมันอยู่นี่ อันนี้มันไม่หาง เอาไป
อะ
มันไปบ่ได้
นี่
ป่าเรา
ไป
ลืมอะไรหรือเปล่า
จอดรถไว้ข้างไหนเนาะ
หนูไม่ได้ถืออะไรลงรถไง เออ กินเบิร์ดแล้วก็เบิร์ดแล้วนั่นแหละ
ว้ายของรุนแรงนะกล้อง
เอ๊ะ ทำไมอ่อนโยนกันจังเลย
วันนี้นอนดีไหมพี่ออน พี่ออนไม่ตื่นเลย มันนอนสบายเนาะ เพราะว่าอากาศดี
สบายในมือวานนี่ไปฮอดบ้านแล้วบ่นอนยางอ้อมห้องอยู่นอนบ่หลับแหม
เอาไปอัน อันฮอด ไปฮอดเช้าก็อัน อันนี้คือเก่าพี่ออนก็นอนบ่ายโมงเที่ยงคือเก่า
เอออีหลี
งง
ฝากวิญญาณไปก่อน
อ๋อ
วิญญาณเขาเขางานก่อน
ก็เป็นตาย้านแท้
เสียค่าบัตรก็เสียแล้วสิปีนกำแพงเขาดอกมือ
อ๋อยอมเลยติพี่ออน
เพราะว่ามาบ้านเจ้าของบ่ได้งอแงตลอด มันนอนเสียบ
เอาๆๆๆบ่เป็นหยังดอกพี่
แมนเราทำบุญ
เออ คิดซะไปจั่งซั้นซะเนาะ
ใช่ คิดบวกปะทำบุญ
แม่น
เยอะปะอุ้ยเยอะแล้วเยอะแล้ว
บ่เดะเออ
ไปเดินทางปลอดภัย
ครับเดินทางปลอดภัยครับพี่บ๊ายบายครับเอออันบ่แม่นโซญ้อนเฮ็ดงานดอกพี่ปันปันญ้อนแบกของ
หยอดเย็นละสะอาดสุดเพราะอะไร
เฮ็ดยังว่าเป็น
ถ้าอาจารย์นักดนตรีเขาแต่งตัวนั่นให้เราอยู่
ควรเราแต่
เขาหยอดเหรียญมันก็สิฉีดฉีดน้ำอหย่างได้ปกติ
เออ เขาแต่งหน้าให้เรา
เอาไปยืนอยู่อันรถกันหนีรถ
เอาสิบอกเพื่อนแหม
ยานถึงส้น
นี่ไปเป็นกันต้นนี่เพิ่นบ่
เอาบ่
อ๋อ เป็น
แล้วไปบ่ได้คุณรถเขาสวนมากอะ
ตามแน่กระเทยเข่า
มาทันส่ง
กระเทยเข่านั่นน่ะตามแน่ ตามเลย ตามผู้ใดก่อน
น้อย
ตามกระเทยนั่นแหมสีอา
บอกน้อยๆมันเฮ็ดหยังบอกน้อยๆนี่
นั่นน่ะน่ะกระเป๋าแดงๆน่ะตามไปเลยน่ะนะ
โบกรถพ่อ
บอกน้อยๆนี่โบกรถบ่เดี๋ยวนี้
สวัสดี
โอ้ยหมอนี่แม่รถครับผม
คือจำบ่ได้ว่ามาจอดหม้องนี้ยามมื้อเช้า
พ่อหันอยู่ใส่ก่อขอนแก่นติ
คือว่าเจอกันขอนแก่น
ครับไปยังไงสิน
มื้อนี้บ่ไปบ่มื้อนี้
อ๋อ
มีงานบ่
อ๋อ บ้านอ้ายอยู่กาฬสินธุ์บ่ครับ เอ้า อำเภอหยังอ้าย อ๋อ ผมอายุยัง อายุยางตลาดแหมครับ บ้านเดียวกันเดะเรา ครับ เดินทางปลอดภัยเด้อครับอ้าย ครับผม เอ้า รถสตาร์ทบ่ติดนั่น โอ้ เอาเปิดให้แหน่ อะ เอาคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ.